นะมาต่อกันตอนต่อไปนะครับสำหรับข้อนี้ก็เป็นข้อที่ 6 ของ O-NET ม.3 นะครับปี 63นะดังนั้น มาเข้าสู่ โจทย์ปัญหากันเลยนะครับเขาบอกว่านักเรียนกลุ่มหนึ่งได้ค้นคว้าบทความเกี่ยวกับการศึกษาผลกระทบของ PM 2.5 นะครับก็คือ PM 2.5 เนาะกระแสประมาณ 3-4 ปีหลังก็จะเป็น กระแสข่าวที่ พบบ่อยนะครับในช่วงประมาณมีนาเมษาเรื่องของกลุ่มฝุ่นควันขนาดเล็กนะครับดังนั้นเรามาดูในการศึกษาพบว่าฝุ่น PM 2.5 ส่งผลต่อถุงลมปอด ของหนูถูกทำลายลงไปนะครับก็คือเขาทดลองกับหนู และหนู ที่ทดลองเนี่ยจะมีเม็ดเลือดขาวที่ปอดลดลงแบคทีเรียที่ปอดจึงเพิ่มขึ้น จากนั้นเขาบอกนักเรียนแต่ละคนวิเคราะห์และอภิปรายผลกระทบของ PM 2.5 ในหนู เพื่อเปรียบเทียบที่มันจะเกิดขึ้นกับมนุษย์ในอนาคต ดังนั้น เรา ได้ข้อมูลตรงนี้มานะครับจากนั้นเนี่ยสังเกตดูเขาบอกว่าจากข้อมูลนักเรียนคนใดเสนอผลกระทบของ PM 2.5 ที่จะเกิดต่อมนุษย์เนี่ยได้ถูกต้องแสดงว่าเขาถามถึงกรณีของนักเรียนกขค ที่เสนอผลกระทบ ที่จะเปรียบเทียบว่า ทดลองกับหนูเป็นอย่างนี้ดังนั้นในคนจะเป็นยังไงนะครับดังนั้นเราก็มาดูเลยว่าโฟกัสตรงที่นักเรียน3คนนี้นะครับว่าเขาเปรียบเทียบได้ยังไงโดยคนแรกนักเรียนนายก เขาบอกว่า PM 2.5 ทำให้เกิดภูมิแพ้ เพราะจำนวนเม็ดเลือดขาวในหลอดเลือดที่ปอดลดลงนะครับ PM 2.5 ก็คือทำลายในส่วนของถุงลมปอดดังนั้นไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องความเป็นภูมิแพ้หรือจำนวนเม็ดเลือดขาวนะครับดังนั้นตรงนี้เนี่ย ไม่ถูกต้องเราก็ตัดช้อยไปนะครับ ต่อไปเรามาดูนักเรียนขอเขาบอกว่า PM 2.5 ทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนแก๊สที่ปอดน้อยลงเพราะถุงลมปอดถูกทำลายเรามารู้ก่อนถุงลมปอดนะครับหรือว่าปอด ถุงลมเนี่ย ถุงลมปอดทำหน้าที่ในการแลกเปลี่ยนแก๊ส แลกเปลี่ยนแก๊ส ดังนั้นแก๊สออกซิเจนที่เราหายใจเข้าไปนะครับก็จะไปแลกเปลี่ยนเข้าในส่วนของเม็ดเลือดตรงที่ถุงลมปอดส่วนเม็ดเลือดที่ลำเลียงเอาของเสียลำเลียงเอาแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ก็จะมาส่งที่ถุงลมปอดเพื่อแลกเปลี่ยนแล้วให้เราหายใจออกมาดังนั้นพอถุงลมปอดถูกทำลาย เราทำลายถุงลมปอดนะครับโดย PM 2.5 นี่แหละดังนั้นการแลกเปลี่ยนแก๊สก็ต้อง ถูกทำลายไปด้วยดังนั้นก็ การแลกเปลี่ยนแก๊สก็จะน้อยลงนะครับดังนั้นข้อนี้ make sense สมเหตุสมผล ติ๊กถูกไว้ ติ๊กถูก โอเคต่อไปอันที่1ผิดนะครับต่อไปมาดูอันสุดท้ายเขาบอกนักเรียนคอ บอกว่า PM 2.5 ทำให้หัวใจทำงานหนัก เพื่อสูบฉีดเลือดไปยังอวัยวะต่างๆมากขึ้นเพราะถุงลมปอดถูกทำลาย ดังนั้นเรามาดูที่เราเขียนเมื่อกี้ อันนี้เขาบอกเพราะถุงลมปอดถูกทำลายแสดงว่าถุงลมปอดถูกทำลายดังนั้นอัตราการแลกเปลี่ยนแก๊สก็จะเป็นยังไง ก็จะลดลงการแลกเปลี่ยนแก๊สลดลงแสดงว่าในการแลกเปลี่ยนครั้งหนึ่ง ออกซิเจนเคยได้ไปเท่านี้นะครับแต่พอถุงลมปอดถูกทำลายแก๊สออกซิเจนที่ถูกลำเลียงเนี่ยก็จะถูกลำเลียงได้น้อยลงดังนั้นทำยังไงล่ะถึงจะ ส่งแก๊สต่างๆไปให้เซลล์ต่างๆไปให้ทุกส่วนของร่างกายได้เพียงพอ ดังนั้นหัวใจก็ต้องทำงานให้หนักขึ้น เหมือนเพิ่มรอบในการสูบฉีดเลือดเพราะเราสูบฉีดเลือดจากสมมุตินะครับสมมุติเราสูบฉีดเลือด1ครั้งเนี่ยมันพอ ปกติมันพอแต่พอถุงลมปอดถูกทำลายนะครับพื้นที่ในการแลกเปลี่ยนแก๊สก็น้อยลงดังนั้นจาก1ครั้งมันจะไม่พอ หัวใจก็ต้องสูบฉีดเลือดจาก1ครั้งกลายเป็น2ครั้งดังนั้น ที่เขาว่านักเรียนคอเนี่ยที่เขาว่าเนี่ยถุงลมปอดถูกทำลายทำให้หัวใจทำงานหนักขึ้นเพราะสูบฉีดเลือดไปยังอวัยวะต่างๆมากขึ้นดังนั้นข้อนี้สมเหตุสมผล นะครับดังนั้นข้อนี้ก็ถูก ดังนั้น เขาก็มาบอกว่าอันไหนเนี่ยพูดได้ถูกต้องคนแรกบอก ช้อยข้อที่1บอกกอเท่านั้นดังนั้นอันนี้ไม่ใช่เราต้องหาช้อยที่เป็นขอกับคอซึ่งสอดคล้องกับข้ออะไรก็คือข้อ4ดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อที่4นะครับ